ปุ้มพูดถึงทับทิมเนาะ ก็เลยเอาแหวนทับทิมมา เอาแบบมีตัวเรือนไปก่อนเนาะตัวเรือนมีตัวเรือน อันนี้จะเป็นดีไซน์คุณผู้หญิงนะคะ ยิ่งวงที่ปุ้มใส่น่ะสวยมากเลยจะบอกให้นะคะ สีเขาออก แดงชมพูสวยมากงั้นเดี๋ยวปุ้มเอาสองวงนี้ให้ดูก่อนเนาะ อันนี้เป็นแหวนทับทิมพม่านะคะ ราคาแบบเบาๆเลยค่ะ สวยงดงามจริงๆสีของเขานะคะ ออกแดงม่วงๆนะคะทับทิมเขามีหลายเฉดนะคะ แล้วก็ อันนี้ทำตัวเรือนเนี่ยชุบทองคำขาวค่ะใส่กันยาวๆไปเลยปุ้มใส่ให้ดูเนาะ สวยมากค่ะ วงนี้จะเป็นดีไซน์ของคุณผู้หญิงนะคะ ปกตินะคะหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 30,000 บาทวันนี้เอาไปเลย 50% 15,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวยมากจะใส่นิ้วชี้ก็ได้นะคะ หรือจะใส่นิ้วกลางก็สวยค่ะนิ้วกลางเนี่ย เขาหมายถึงว่าเงินเข้าเงินไม่มีทางออกเลยนะคะเพราะว่ามีทับทิมเนี่ยมาปิดไว้ค่ะเงินเข้าอย่างเดียว วงนี้ 15,000 บาทค่ะสวยมาก ตัวเรือนเป็นเงินชุบทองคำขาวนะคะ ใส่กันยาวๆไปเลยนะคะอันนี้นะคะล้อมเพชร สวยมาก อันนี้เป็นเพชรรัสเซียนะคะ เดี๋ยวผมให้ดูระหว่างเพชรรัสเซียกับ เพชรเบลเยียมเนี่ยโอ้โหดู ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะแต่เราไม่ต้องลงทุนทำตัวเรือนแพงๆเราใส่แบบนี้ก็ดูดีมีชาติตระกูลแล้วค่ะไฮโซ คุณอันธิกาสวัสดีค่ะคุณอำนาจคุณแก้วนะคะขอบพระคุณ ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดหัวใจรัวๆขอบพระคุณนะคะ หรือท่านใดนะคะจะชอบแบบว่าอันนี้จะออกลีๆยาวๆเนาะสีของเขาออก แดงม่วง นะคะชมพูม่วงนะคะ ส่วนอันนี้ก็ ออกม่วงขาวนะคะ ม่วงแกมขาว แดงม่วงขาวเนี่ยเห็นไหมมีหลากสีมากนะคะอันนี้จะเป็นวงรีส่วนอันนี้ก็จะเป็น ทรงกลมๆนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ 15,000 บาท อันนี้เป็นทับทิมพม่านะคะ สวยมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าไม่มีตัวเรือนนะคะ เป็นเม็ดทับทิมอย่างเดียวนะคะ มาในราคาโปรโมชั่นหลักพันเท่านั้นเองค่ะ แล้ววันนี้มีหยกเนื้อแก้วไทเอที่เป็นเม็ดล้วนๆนะคะ เพิ่งส่งตรงมาจากศูนย์ใหญ่เลยนะคะ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็ท่านชอบวงไหนก็ทัก inbox มาได้นะคะ แล้วปุ้มก็จะวัดไซส์ให้เนาะ ถ้าเราวัดไซส์ไปด้วยเนี่ยจะทำให้ ใช้เวลาแล้วก็จะดูชิ้นอื่นได้น้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทรงคุณผู้ชายกันบ้างเนาะเอาอันนี้เอาแบบทับทิมมีตัวเรือนก่อน <coughs> งดงามงามแงะ เอาวงนี้ก่อนนะคะ วงนี้สวยมาก <coughs> ขออภัยค่ะ วงนี้นะคะเป็น ทรงคุณผู้ชาย ตัวเรือนเป็นเงินค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ชมความงามไปก่อนเนาะวันนี้ <coughs> ใช้เสียงใช้พลังเยอะนะคะ <coughs> ขออภัย ขออนุญาตไปทานน้ำมาเนาะ กลับมาดู แหวนทรงผู้ชายกันบ้างนะคะ <coughs> อย่างที่ปุ้มบอกทับทิมสวยมาก อันนี้เป็นทับทิมพม่า วงนี้สวยนะคะ <coughs> ล้อมเพชร <coughs> สำหรับดีไซน์ของคุณผู้ชายนะคะ ปกติวงเนี้ย 50,000 ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ 50,000 บาท ตัวเรือนเป็นเงินชุบทองคำขาว ดูดีไซน์สวยมากค่ะ ล้อมเพชรนะคะ สวยมาก แม้กระทั่งคุณเอนะคะ ก็ยังเขาเรียกว่า สนับสนุน ใส่ทับทิมของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ของศูนย์ใหญ่ <coughs> เมื่อครั้งที่แล้วคุณเอได้ไปที่สาขาใหญ่นะคะ <coughs> ไปเห็นแหวนทับทิมอยู่วงหนึ่งเด่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาของคุณเอมาโชว์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูวงนี้ก่อนเนาะ จาก 50,000 นะคะ อันนี้หน้าร้าน <coughs> อยู่ที่ 50,000 วันนี้จัดโปร 50% ไปเลยค่ะ 25,000 บาทเท่านั้น อันนี้นะเป็นไซส์ของคุณผู้ชายเนาะ เม็ดใหญ่ ถ้าปุ้มใส่เนี่ยรวมมาก ตัวเรือนเป็นเงินชุบทองคำขาวนะคะ 25,000 บาท อันนี้เป็นทับทิมพม่าค่ะ ทับทิมพม่าอย่างที่บอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดโลกนะคะ โดยเฉพาะสีออกแดงชมพูแบบเนี้ย คนจะชอบมาก คุณจะส่องไฟให้ดูนะคะ มีคนชอบทับทิมเยอะเนาะยิ่ง ตรงนี้อยู่ใกล้จันทบุรีด้วยนะคะ สาขาชลบุรีสวยมาก 25,000 บาทนะคะ เรือนนี้วงนี้สวยมากเลย 25,000 บาทค่ะ จาก 50,000 อันนี้เป็นดีไซน์คุณผู้ชายเนาะ เดี๋ยวปุ้มจะเอาของคุณเอมาอวดให้ดูนะคะ อันนี้ของคุณเอค่ะ สวยมาก คุณเอใส่อยู่นะคะ เป็นทับทิมพม่านะคะ สวยมาก อันนี้ก็นะคะ อุดหนุนสาขาใหญ่มาค่ะ ขอสาขาใหญ่มานะคะ สวยมากเลย อันนี้ของคุณเอนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีหลากเฉดมากเลยนะคะ ทับทิม อันนี้เฉดออก แดง แดงอม <coughs> แดงออกม่วงอะค่ะ ดูเผินๆก็แกมส้มเนาะ อันเนี้ยแดงอมชมพูอมม่วง สวยมาก กินบ่อเสี่ยงเลยนะคะ ถือว่ามีกินมีใช้ <coughs> ไม่มีวันหมดเลยนะคะ ไม่มีวันจนนะคะ มีแต่รวยรวยรวย 25,000 ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกวงหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ทรงเหลี่ยม ท่านใดชอบทรงกลมก็ทรงเมื่อสักครู่ สำหรับวงนี้นะคะ <coughs> เล็กลงมานิดนึง ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ จาก 40,000 จัดโปรอยู่ที่ 20,000 ค่ะ อันนี้เป็นดีไซน์ทรงผู้ชายนะคะ ท่านใดที่แบบว่าทำงานที่จะต้อง present นะคะ เป็นวิทยากรจับไมค์นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ บางคนต้องเป็นวิทยากรจับไมค์ present งานนะคะ เราต้องถือไมค์อย่างนี้ เห็นไหมคะ เราก็โชว์แหวนนะคะ ยิ่งใส่เป็นทับทิมเนี่ย เขาเรียกว่าดึงดูดพลังอำนาจวาสนานะคะ ทำให้ถ้าเราเป็นนักขายก็จะปิดการขายได้ง่ายค่ะ สวยมาก วงนี้สวยมากนะคะ ทรงเหลี่ยม ทับทิมเป็น <coughs> ดีลีนะคะ แล้วก็ตัวเรือนชุบทองคำขาวนะคะ ล้อมเพชร สำหรับวงนี้ 20,000 เท่านั้นค่ะ จะใส่นิ้ว คุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ เดือนนี้ พุ่มใส่นิ้วกลางนะคะ แต่ก็ยังหลวมๆเนาะ อันนี้ 20,000 นะคะ จาก 40,000 มาดูอีกวงหนึ่งเนาะ กูจะมาให้ดูสองวงเนี้ยสวยมาก อันนี้มาล็อตแรกเลยนะ หมดไปแล้วหลายวง อันนี้เหลือสองวงสุดท้ายน้ำงามมากๆ ชมพูเลยอะค่ะ ทับทิมออกชมพูสองวงนี้สวยมาก ถูกใจมากเลยค่ะ ปุ้มชอบวงนี้มากเลย ปุ้มถึงเอามาใส่โชว์ นะคะ แล้วก็ <coughs> เอาดูวงนี้ก่อนเนาะ วงนี้ปกติราคาขายอยู่ที่ 50,000 วันนี้ 50% ไปเลยค่ะ สวยมาก ตัวเรือนนะคะ ชุบทองคำ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น free size ค่ะ สามารถปรับไซส์ได้ นะคะ ดูน้ำงามจริงๆเลยค่ะ 25,000 นะคะ วงนี้ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้หมด สีเขาสดมากๆเลยค่ะ ถ้าลองเทียบกันดูเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้สีแบบสดมาก แบบออกชมพูเลยค่ะ ถือว่าเป็นทับทิม top quality นะคะ 25,000 นะคะ เราจะใส่นิ้วกลางก็ได้เนาะ อันนี้ free size นะคะ 25,000 บาทเท่านั้น ส่วนอีกวงค่ะ อีกวงหนึ่งราคาเท่ากันเหมือนกัน อันนี้จะเป็นลี ตัวเรือนนะคะ ชุบทองคำนะคะ เป็นเงินชุบทองคำ สองสีนี้ใกล้เคียงกันนะคะ สวยทั้งสองสีเลย 25,000 นะคะ วงละ 25,000 บาท สวยงามมาก ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ คุณตอง คุณเจิน คุณทวิน พี่ศิวพล ขอบคุณค่ะ 25,000 บาทนะคะ ทีนี้เราดูทับทิมที่มีตัวเรือนแล้ว เดี๋ยว จะพาไปชม นะคะ แล้วก็ ท่านจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะสำหรับเม็ดทับทิมนะคะ เป็นเม็ดที่ท่านนำไปทำตัวเรือนเองก็ได้นะคะ หรือจะสั่งมาที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินก็ทำให้ได้นะคะ แต่ท่านใดอยากได้เพชรแท้แท้ก็ ซื้อเป็นเม็ดนะคะ ไปเปล่าๆนะคะ โอ้โหยิ่งมองในกล้องนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ลองมาชมของจริงนะคะ จะสวยกว่านี้อีก วงละ 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ